สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอล ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ ห้า นาทีกับเรื่องเล่าฟุตบอลสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ บิ๊กแมตช์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีคิวเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมพบกับอาร์เซนอลก็เรียกได้ว่าเป็นทีมจ่าฝูงนะครับที่มีคิวที่จะพบกับทีมรองจ่าฝูงซึ่งเกมนี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้มีความน่าสนใจและมีอะไรที่น่าติดตามเป็นอย่างมากเลยนะครับระหว่างทีมจ่าฝูงและรองจ่าฝูงซึ่งในช่วงหลังเองเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะครับสำหรับสองทีมนี้ระหว่างกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ลูกศิษย์นะครับอย่างมิเกลอาร์เตต้า ในส่วนของตารางคะแนนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับอยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนนซึ่งนัดนี้นะครับค่อนข้างมีผลเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ ผลแพ้ชนะซึ่งส่งผลต่ออันดับของตารางคะแนนได้เลยนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีสิบสองคะแนนแต่ว่าอาร์เซนอลมีสิบคะแนนถ้าพวกเขาเก็บชัยชนะได้นะครับอาร์เซนอลก็จะสามารถขึ้นไปยืนบนจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกได้ในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ดูแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนแล้วครับเพราะว่าเป็นศึกตัดสินในส่วนของจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในแมตช์เดย์ที่ห้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความน่าสนใจของทางเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็เรียกได้ว่าในแมตช์เดย์ที่แล้วนะครับในการพบกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ใช่งานยากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยขุมกำลังอะไรหลายๆอย่างครับก็ค่อนข้างเป็นต่อเบรนท์ฟอร์ดอยู่พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็บวกกับได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยซึ่งสถิติในนัดที่แล้วนะครับแมนซิตี้ก็มีสถิติครองบอลที่เหนือกว่าแต่อาจจะไม่มากนะครับ แต่ว่าในส่วนของการจบสกอร์เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามีถึงสิบแปดครั้งเบรนท์ฟอร์ดมีแค่แปดครั้งเท่านั้นในส่วนของลูกเตะมุมเนี่ย ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับถึงสิบสองครั้งส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีแค่สามครั้งเท่านั้นก็เรียกได้ว่าสถิติภาพรวมค่อนข้างดีกว่าทางเบรนท์ฟอร์ดอยู่พอสมควรเลย ก็ในขุมกำลังในนัดที่แล้วนะครับก็นำมาโดยเอเมอร์สันโมราเอสนะครับผู้รักษาประตูกองหลังสามคนนะครับก็จะมีคลายวอลเกอร์จอห์นสโตนและอาคันจีกองกลางตัวรับนะครับสองคนก็จะมีมาเตโอโควาซิชแล้วก็เลวิสนะครับในส่วนของแผงเกมลุกนะครับก็จะมีชาวินโยเควินเดอร์บอยกุนโดกันแล้วก็แจ็คกิลิตนะครับโดยทิ้งหน้าเป้าอย่างฮาแลนด์ไว้ในการจบสกอร์นะครับซึ่งก็ต้องถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าทำได้ถึงสองประตู แล้วก็ในส่วนของเกมล่าสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกมค่อนข้างจืดอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าทำได้แค่เสมอกับอินเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านต่ออินเตอร์ได้ ก็เรียกได้ว่าสถิติในนัดที่แล้วก็ ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับ มีโอกาสในการ ครองบอลเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาสในการจบสกอร์ถึง ยี่สิบสอง ครั้งเลยนะครับ ในส่วนของลูกเตะมุมนะครับ ก็จะมีค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามีแค่ สี่ ครั้งเท่านั้น แต่ว่าภาพรวมของเกมเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้เป็นต่อทางอินเตอร์อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าจบสกอร์ไม่คมกันเอง ทำให้ในนัดเปิดสนามถ้วยบิ๊กเอียร์นะครับ แบ่งแต้มกับอินเตอร์ไปคนละหนึ่งคะแนนเท่านั้น ในส่วนของดาวซัลโวประจำทีมนะครับ ก็นำมาโดยนะครับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เขาสุดยอดเหลือเกินนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาทำไปแล้วถึง เก้า ประตูด้วยกันนะครับ แล้วก็คนที่ตามมาก็จะเป็นเควิน เดอบรอยน์ แล้วก็ทางมาเตโอ โควาชิชนะครับ ก็เรียกได้ว่าตามมาแบบห่างๆเลยนะครับ เพราะว่าทำได้แค่คนละหนึ่งประตูเท่านั้น แต่ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นของทางฮาแลนด์ซะหมดนะครับ ก็ปีนี้ผ่านไปแค่สี่นัดนะครับ แต่เจ้าตัวจบสกอร์ไปได้ถึง เก้า ประตูแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ร่างทองเลยนะครับ สำหรับทางฮาแลนด์ ในส่วนของจำนวนแอสซิสต์เนี่ย คนที่มีมากที่สุดในตอนนี้ก็เห็นจะเป็นทางแบร์นาร์โด ซิลวานะครับ ที่ทำได้แค่สองแอสซิสต์เท่านั้น ก็เรียกได้ว่า กระจายกันนะครับในการทำแอสซิสต์ส่วนคนที่เหลือนะครับที่ทำแอสซิสต์ก็จะมีเควินเดอบรอยน์แล้วก็แอนเดอร์สันแล้วก็จะมีทางเลวิสนะครับแล้วก็นูเนสแล้วก็ชาวินโยก็เรียกได้ว่ากระจายกันคนละหนึ่งแอสซิสต์นั่นเองนะครับแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือผู้เล่นในส่วนของทางแมนซิตี้เนี่ยมีส่วนกับการร่วมเล่นนะครับในทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเท่าที่ผมดูมานะครับก็มีทางเอนเดอร์สันเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูแต่ว่าสามารถทำแอสซิสต์ได้นะครับในส่วนของนูเนสหรือว่าเควินเดอร์บอยหรือว่าจะเป็นทางชาวินโยเนี่ยก็เป็นในส่วนของตำแหน่งต่างๆกันซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเล่นทางเกมริมเส้นหรือว่าเกมโต้กลับหรือว่าเกมเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับหรือว่าที่อินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านเรียกก็จะเป็น transition เรียกได้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างมีความครบเครื่องเรียกได้ว่าครบรสครบเครื่องแบบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ทางผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่านะครับก็ในช่วงห้านัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดแล้วก็เสมอสองนะครับ ซึ่งในนัดล่าสุดก็ค่อนข้างจืดอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าบุกไปแบ่งแต้มกับอาตาลันตาศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ ใน matchday ล่าสุดกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็สามารถเฉือนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูของกาเบรียลมากันเยสนะครับซึ่งในส่วนของทาง matchday ที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็รูปเกมค่อนข้างเป็นรองทางเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามีการครอบครองบอลที่น้อยกว่าแล้วก็โอกาสในการจบสกอร์ที่น้อยกว่าก็เนื่องมาด้วยนะครับผู้เล่นของทางอาร์เซนอลเองก็มีอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วบวกกับเป็นผู้เล่นกำลังหลักด้วยนะครับไม่ใช่ผู้เล่นกำลังสำรองที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งขุมกำลังจากในนัดที่แล้วนะครับก็จัดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นลาย่าแล้วก็กองหลังสี่คนมีทิมเบอร์นะครับกาเบรียลซาลิบาแล้วก็เบนไวท์นะครับกองกลางตัวรับสองคนนะครับเป็นทางจอร์จินโญ่แล้วก็โทมัสปาเต แล้วก็แผงเกมลุกนะครับมีมาร์ติเนลลี่ไคฮาแวตแล้วก็บูกโยซาก้านะครับหน้าเป้าเป็นทอสซาก็เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งขุมกำลังที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเปลี่ยนทางเอ่อทางโอเดการ์ดที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเป็นทางฮาแวตแทนก็เรียกได้ว่าแผงกลางของอาร์เซนอลค่อนข้างยวบไปอยู่พอสมควรเลยนะครับแถมในนัดล่าสุดเองนะครับที่พบกับอาตาลันตาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าได้ฮีโร่อย่างลาย่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดเซฟเลยนะครับ ได้เซฟถึงสองครั้งติดต่อกันนะครับจากการปัดไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ตามมาปัดอีกหนึ่งทีนะครับจากลูกซ้ำก็เรียกได้ว่าเป็นช็อตเซฟมหัศจรรย์ของลาย่าเลยก็ว่าได้นะครับในเกมที่ผ่านมาซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้ทำประตูสูงสุดของอาร์เซนอลกันดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างก็เรียกได้ว่าเฉลี่ยกันทำประตูนะครับสำหรับผู้เล่นของอาร์เซนอลก็จะเป็นทางไคฮาแวตตามมาด้วยมากันเยสนะครับที่ทำได้หนึ่งประตูโทมัสปาเตอีกหนึ่งประตูแล้วก็บุกโยซาก้าหนึ่งประตูแล้วก็เป็นทางทอสซาอีกหนึ่งประตูนะครับ ในส่วนของ top assist เองก็จะเป็นบุกโยซาก้านะครับที่มีสี่ประตูไคฮาแวตหนึ่งประตูก็เรียกได้ว่าแผงเกมรุกในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลเองก็ยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่นะครับมีการจบสกอร์ที่อาจจะยังไม่เป็นกอบเป็นกำเหมือนในฤดูกาลก่อน แล้วก็ในส่วนของแผงเกมรุกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉลี่ยในการเข้าทำประตูนะครับยังหาคนจบสกอร์แบบจะแจ้งไม่ได้เหมือนทางแมนซิตี้นะครับที่มีทางฮาแลนด์ ซึ่งก็ดูแล้วนะครับนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นปัญหาสำคัญสำหรับอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของตำแหน่งหน้าเป้า แล้วก็ ในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมเนี่ยทางอาร์เซนอลค่อนข้างหนักหน่วงมากกว่านะครับเพราะว่าทางแมนซิตี้เนี่ยมีเจ็บสองคนนะครับอย่างออสการ์บ๊อบแล้วก็นาธานอาเก้นะครับแค่สองคนเท่านั้นซึ่งก็อาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนะครับเพราะว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับของขุมกำลัง ในส่วนของ arsenal เองนะครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีทางโทมิยาสุโอเดกาดแล้วก็คาราฟิออรี่นะครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็จะเป็นมาริโน่นะครับก็เรียกได้ว่ามีขุมกำลังหลักอยู่พอสมควรเลยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เป็นขุมกำลังหลักที่สำคัญด้วยนะครับส่วนผลงานในการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับก็เรียกได้ว่าสูสีกันพอสมควรเลยนะครับก็แบ่งกันชนะคนละสองนะครับแล้วก็เสมอหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าทางแมนซิตี้ก็ในช่วงหลังเองก็กินทางอาร์เซนอลไม่ค่อยลงนะครับแถมในสามนัดล่าสุดเองนะครับ ก็มีสกอร์กันไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของวันที่หกสิงหาคมเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามก็ทำได้เพียงแค่เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งตามมาด้วยเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามนะครับอาร์เซนอลสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกได้ว่ามีความ สุขุมเยือกเย็นนะครับในส่วนของการพบกันอยู่พอสมควรนะครับก็ไม่ผลีผลามในการทำประตูมากจนเกินไปนะครับดูจากสถิติในการยิงก็เรียกได้ว่ามีน้อยอยู่พอสมควรเลยซึ่งในนัดนี้เองนะครับถ้าหากจะให้ชี้ชัดไปในผลสกอร์ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยผมเองก็มองว่าน่าจะเป็นผลที่น่าจะออกมาแนวแนวเดิมนะครับที่น่าจะไม่เฉือนชนะก็แค่เสมอกันนะครับแต่ว่าจะยิงสกอร์ไม่เยอะเพราะว่าทางอาร์เซนอลเองก็ต้องเน้นเกมรับอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในส่วนของเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมเยือนด้วยก็เรียกได้ว่าน่าจะมีความรัดกุมในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับในเกมนี้ผมมองว่าผลอาจจะออกมาที่เสมอกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวความน่าสนใจในส่วนของแมตช์เดย์ที่ห้าในศึกบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกนะครับสุดสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทางอาร์เซนอล เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันเช่นไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถเก็บเซอร์ไพรส์มาจากเอติฮัดสเตเดียมได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นทางเจ้าบ้านเนี่ยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะและรักษาจ่าฝูงไว้ได้ต่อนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ